ครับผมนะฮะวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง Motorcycle Review นะครับก็จะนำพาทุกท่านมาพบกับรถสายเลือดไทยนะครับ ออกสายสปอร์ตนะครับ นั่นก็คือ Demon GR สองร้อย อาร์ นะครับ ด้วยเครื่องยนต์ สองร้อย ซีซี นะครับ หนึ่ง สูบนะฮะ สี่ จังหวะนะครับ ระบบการจ่ายน้ำมันนะฮะรุ่นนี้จะเป็นของหัวฉีดนะฮะเป็นการจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดนะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะฮะเป็นระบบ Demon ก็คือจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ จี เอ็น ตัวนั้นจะเป็นคาร์บูเรเตอร์ แต่มาในโฉมใหม่ตอนนี้นั่นก็คือ Demon สองร้อย อาร์ นะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนั่นเองนะครับระบบเกียร์นะครับจะอยู่ที่ หก เกียร์นะฮะในตัวนี้ก็เลยพาทุกท่านมาชมมาดูกันครับ นี่คือรถสายสปอร์ตในรุ่นนะครับ GR สองร้อย อาร์ ของค่าย จี พี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรถสายเลือดไทยนะครับรุ่นนี้นะครับนะฮะก็ในหลายรุ่นที่ผ่านมานะครับก็ได้เห็นกัน แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นโฉมใหม่เลยครับ ออกสไตล์สปอร์ตนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องขนาดใหญ่นะฮะก็คือตัว สองร้อย ดูรูปทรงเขาโครงต่างๆ แล้วก็ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ สีที่ให้ชมกันตอนนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้จะมี สาม สีนะครับ จะมีดำมีเทานะฮะระบบการระบายความร้อนของตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ จะมีหม้อน้ำนะฮะ มีหม้อน้ำด้วยนะครับ นี่นะครับหม้อน้ำจะอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งมีแผงหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับ ใครที่ชอบเดินทางแบบยาวๆไกลๆเนี่ยน่าจะหายห่วงนะฮะสบายๆได้เลยนะครับ ตัวพักเท้านะครับ พักเท้าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สีพรีเมียมนะครับ จะดูแล้วสีสันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ดูสวยงามครับ ก็ตัดกับสีแดงนะครับ ในส่วนของตัวท่อไอเสียนะครับ ดีไซน์ดูแล้วโหด น่าจะโหดพอสมควรนะฮะ สีดำเข้มดุดันเร้าใจนะครับ ดูออกสไตล์แบบโหดโหดสายโหดนิดนึงนะครับ สีดำนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะสองตอนนะครับ จะเป็นส่วนของคนขับแล้วก็ส่วนของของคนซ้อนก็จะแยกส่วนกันนะครับเรียกว่าเบาะสองตอนนั่นเองนะฮะระบบไฟนะครับของรุ่นนี้นะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี รอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยวนะครับ ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับไฟหน้าจะอยู่ด้าน ด้านข้างนะครับอยู่ด้านข้าง อยู่ปีกข้างนะพูดง่ายๆนะครับ ไฟหน้าจะอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะครับ อยู่เหมือนกับข้างเดียวกับไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็มีแยกซ้ายขวา ไฟหน้าอันนี้ก็ออกปีกออกเป็นสองด้านด้านข้างสองข้างนั่นเองนะครับ ในส่วนของ ตัวสวิตช์แฮนด์นะครับ ขึ้นมาที่สวิตช์แฮนด์ก็จะมี ตัว run off นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ปิดเปิดนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นไฟขอทางหรือว่าไฟไฟเขาเรียกว่าไฟ ฉุกเฉินนะครับ นี่ก็จะมีปุ่มให้เปิดปิดนะครับ แล้วก็มีไฟแฟลชหรือว่าไฟขอทางนะก็มีเหมือนกันครับ ปุ่มนี้นะฮะก็จะปิดเปิดเอ่อเปิดขอทางได้นะครับ ส่งสัญญาณ นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับ ในส่วนอื่นๆเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์นะก็จะเป็นเรือนไมล์ ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันนะฮะเขาเรียกว่าระบบสัมผัสนะครับ ก็คือการที่จะ reset ต่างๆนะครับ คือเราสัมผัสอยู่ที่ตรง ที่ด้านหน้าของจอเรือนไมล์นะครับ แล้วในส่วนของโช้คอัพหลังนะครับ จะมาจากค่าย วาย เอส เอส นะครับ โช้คอัพหลังนะครับ จะอยู่ด้านในนะครับ มาจากแบรนด์ วาย เอส เอส นะครับ ปรับได้ทั้งหมดนะฮะ รู้สึกว่าจะอยู่ที่เจ็ดระดับนะครับ ปรับได้เจ็ดระดับด้วยกัน โซ่สเตอร์นะครับ โซ่สเตอร์นี้จะเป็น โซ่ขนาด สี่สองแปด นะครับ ดี ไอ ดี นะครับ มี O-ring นะครับ ตัวนี้ก็เป็นถ้าเป็นรถรุ่นใหญ่ๆ พวกนี้จะมี โซ่เป็นแบบ O-ring นั่นเองนะครับ โช้คอัพหน้านะฮะ ทีนี้ไปโช้คอัพหน้าก็จะเป็นโช้คหัวกลับนะครับ upside down นะครับ เป็นโช้ค upside down นะครับ แล้วก็เป็นระบบเบรกนะฮะ ก็จะเป็นเบรกนี่ก็คือดิสเบรกหน้าหลังนะครับ จานดิสเบรกใหญ่นะครับ จานดิสเบรกหน้านี้จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลนะครับ ถ้าเป็นล้อหลังจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือภาพรวมๆนะครับของ Demon GR สองร้อย อาร์ ที่นำมาให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ ถือว่า ก็สวยงามนะครับนะถ้าใครสนใจอาจจะ อยากจะจับจองนะครับนะก็ถือว่า ก็น่าจะโอเคนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาแต่ละท่านนะครับ แต่ทางช่อง Motorcycle Review ของเราวันนี้ก็นำมาฝากให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูเพื่อเป็นการพิจารณานะครับ ใครที่อาจจะอยากมองหารถรุ่นสปอร์ตสปอร์ตนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ดูรูปร่างเขาโค้งแล้วก็สวยงามนะครับ วันนี้ฮะทางช่อง Motorcycle Review ของเรานะครับ ก็ขอฝากทุกท่านด้วยกันแล้วกันครับ หากเข้ามาชมมาดูแล้วนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการที่จะนำข้อมูลดีๆ แล้วก็รถรุ่นใหม่ๆให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ